ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft รอบนึงนะครับ กับรายการ Echo ที วี นะครับผม ก็นะหลังจากนะคลิปที่แล้ว ได้สอนวงจร Redstone ไป สอนเรื่องอุปกรณ์ Redstone ไปนะฮะ ครั้งนี้ครับเราจะ มาสอนเรื่องวงจร Redstone กัน วงจรนี้นะเป็นวงจรที่เบสิกที่สุดครับ เป็นวงจร loop ครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะคะมี repeater นะฮะกับ redstone ครับ โอเค มาดูกันเลย ให้วาง repeater นะฮะ ด้านหนึ่งไป สมมติว่าผมดูด้านนี้นะฮะ ให้ด้านหนึ่งนะฮะไปทางซ้ายไม่ก็ขวานะฮะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งจะต้องสลับกันครับ อย่างเช่นด้านนี้นะฮะไปด้านขวาครับ อีกอันนึงก็ต้องไปด้านซ้ายนะ โอเค ต่อไปนะฮะนี่เป็น loop ที่เร็วนะฮะอันนี้ loop เร็วมาก นะ จะสังเกตได้ว่ามันจะไม่ loop นะฮะเพราะฉะนั้น เราต้องทำการทุบแล้ววางอย่างรวดเร็วนะ นี่ครับ โอเค อันนี้นะเป็น loop แบบ ศูนย์จุดสอง วินะครับผม ส่วน loop ศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ยผมยังไม่เคยลอง ขอลองแป๊บ โอเค loop ศูนย์จุดหนึ่ง วินะไม่สามารถทำได้นะฮะ ทำได้มากสุดคือ loop ศูนย์จุดสอง นะฮะ โอเค คราวนี้วงจร loop ดียังไงนะฮะ เราจะให้มาดูเครื่องนี้กัน อันนี้เป็นเครื่องพ่นอาหารของผมเอง เวลาเหยียบไปครับ มันจะพ่นออกมาเรื่อยๆนะฮะ มันใช้วงจร loop เหมือนกันนะโอเค นี่นะครับประโยชน์ของวงจร loop นะ มาดูวงจร loop กันนะว่า มัน ให้ผลยังไง โอเค อันนึงใช้ redstone lamp นะ อีกอันนึงใช้ sticky piston แล้วกัน แล้วก็วาง solid block ไปอันนึง โอเค ค้าง เอาใหม่นะ นี่นะ piston นะจะหุบเข้าหุบออกนะ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ redstone lamp เนี่ยจะปิดปิดเปิดเปิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะโอเค การที่มีวงจร Loop มันมีประโยชน์อย่างไรนะฮะ ก็สามารถนำไปทำเครื่องปั๊ม cobblestone ได้นะฮะ เรื่องเครื่องปั๊ม cobblestone เนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนนะในคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้นะฮะ ก็ อ้อ ลืมไป ยังมีวงจร Loop อีกอย่างหนึ่งนะ ใช้ redstone comparator นะ ถ้าเกิดเป็น Loop แบบนี้นะฮะ ให้คุณเปิดไฟนี้ขึ้นมา ใส่กระแสไฟเข้าไปนะ มันจะเป็น Loop ครับ แต่ว่า Loop ชนิดนี้นะ มันจะเร็วเกินนะ จะเห็นได้ว่าไฟมันจะค้าง ให้เพิ่ม redstone complete เอ้ย redstone repeater เข้าไปอีกหนึ่งอันนะ แล้วมันก็จะเป็น Loop ครับ ถ้าอันนี้นะ น่าจะเป็น Loop อืม ไม่ค้างอ่ะ อืม ทดลองกับพิสตันแป๊บนึง โอเค นี่นะ วงไฟมันจะเร็วกว่า ศูนย์จุดสอง วินะฮะ น่าจะเป็นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า วิ เพราะว่ามันเร็วนะ นี่ โอเค อืม เหลืออะไรไหมครับ สักครู่นะฮะ โอเค ไม่เหลืออะไรแล้ว ก็ อืม ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ